ถนัดมือซ้ายนะคะ เรียนพยาบาลได้ไหม ก็คือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋บีทีค่ะ วันนี้นะคะก็คือจะมาตอบคำถามน้องๆที่ถามมาว่าเอ่อถนัดมือซ้ายนะคะ เรียนพยาบาลได้ไหม ก็คือ พี่มีอะไรจะบอก คือถ้าถนัดมือซ้ายเรียนไม่ได้นะ <laughs> พี่คนแรกเลย พี่คนแรกที่จะไม่ได้เรียน เพราะพี่ก็ถนัดซ้ายเหมือนกันนะคะ ก็คือ เราเป็นสาวคนถนัดซ้ายเราจะรู้ดีว่า <laughs> อะไรมันจะยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะสำหรับการที่เรียนพยาบาล แต่ว่าถนัดซ้ายเรียนพยาบาลได้ไหมก็คือเรียนได้นะคะ พี่จะตอบตรงนี้เพราะว่าตัวพี่ก็เรียนอยู่ <laughs> ซึ่งถ้าเรียนไม่ได้อาจารย์คงไล่พี่ออกคนแรก ก็คือในกลุ่มพี่อ่ะมีคนถนัดซ้ายก็คือกลุ่มพี่ขึ้นแปดคนใช่ไหมมีถนัดซ้ายอยู่ประมาณสามคนค่ะ ในแปดคนก็คือว่าถือว่าเยอะอยู่ คนที่ถนัดซ้ายก็คือไม่ต้องกังวลว่าจะเรียนไม่ได้ มันจะมีเรื่องยากสำหรับเราก็คือ เวลาที่เราเอ่อตัดกรรไกรใช่ไหมมันจะยากสำหรับเรา ตัดฝีเย็บก็เช่นกัน <laughs> คือยาก แล้วก็แบบแต่เราก็ทำอะไรข้างซ้ายมาตลอดใช่ไหมบางคนอะที่ถนัดซ้ายเหมือนพี่อะพี่ทำทั้งบางครั้งพี่ก็ทำขวาได้นะแต่ว่ามือขวาจะแบบว่าไม่แบบทำได้อะแต่ไม่ได้ถือว่าถนัดเออหลายคนพี่คิดว่าก็เป็นอย่างนี้ก็คือเราก็แบบใช้ทั้งซ้ายทั้งขวามาตั้งแต่แรกเพราะว่าบางบางอย่างถ้าเราไม่ถนัดจริงๆอย่างใช้กรรไกรอะเราก็ใช้ขวาได้อะบางบางครั้งเนาะซึ่งถนัดซ้ายมันจะมีปัญหาแค่ตอนที่ เวลาเราทำหัตถการอะก็คือเราจะเข้าซ้ายก็คือเราต้องใช้ข้างที่ถนัดเราจะไม่สามารถแบบว่าเอออาจารย์สอนอาจารย์ส่วนมากอะถ้าเราถนัดอาจารย์ส่วนมากจะถนัดขวาใช่ไหมเวลาสอนก็จะเข้าเข้าสอนเข้าหาคนไข้ฝั่งขวาอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าอย่างเราอะเราก็เข้าข้างที่เราถนัดเนาะก็ถนัดซ้ายก็เข้าซ้ายเลยจ้าหาคนไข้ฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยใช้ก็ใช้มือซ้ายทำปกติใส่สายสวนปัสสาวะแล้วพี่ก็แบบใส่ซ้ายนะแล้วก็อย่างอย่างจะใส่ เอ็น จี Tube ก็คือเอ่อท่อให้อาหารใช่ไหมพี่ก็แบบใส่มือซ้ายอะ่ะก็คือแบบเออเอามือซ้ายจับแล้วก็ใส่เลยก็คือถ้าเราถนัดซ้ายมันก็ยากนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่เป็นปัญหาหรอกเพราะว่าเราก็แบบใช้ชีวิตซ้ายของเรามาอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดคือมันมันยากตั้งแต่เขียนเขียนตั้งแต่อนุบาลแล้วเนาะคนที่ซ้ายอ่ะก็คือก็จะรู้กันดีว่ากับการเขียนกันอะไรก็คือ ยากหมดตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> คือเราก็ผ่านมันมามาเยอะใช่ไหมแค่จะมาแบบไม่ผ่านแค่ตอนตอนที่แบบจะมาเรียนพยาบาลไม่ได้เราต้องแบบถนัดซ้ายแล้วก็ทำได้แล้วทำได้ทุกอย่างเหมือนคนปกติค่ะ <laughs> เราไม่ได้เป็นอะไรเนาะเราแค่ถนัดมือซ้ายเพราะฉะนั้นนะคะก็ที่มีน้องๆถามมาว่าถนัดมือซ้ายเรียนพยาบาลได้ไหมก็ได้นี่พี่ตอบไปกี่รอบแล้ว ตอบไปหลายรอบแล้ว เออ พี่งง ก็คือเรียนได้นะจ๊ะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็คือถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้พี่ว่างพี่จะลงบ่อยๆ จะได้แจ้งอย่าลืมกดแจ้งเตือนคลิปด้วยนะ เพื่อที่จะได้ดูคลิปไม่พลาดนะจ๊ะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะมาตอบหรือว่าทำคลิปตอบให้ ก็คือใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์นะจ๊ะ บ๊ายบาย